สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ อันนี้คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นชั้น G นะก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ เป็น food patio นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น เหมือนลานขายเป็นแบบตลาดนัดนะครับของเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้เราจะพาไปดูตรงตลาดนัดกันนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็ขายอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือจะเป็นโซนของกินเห็นมีขนมจีนมีสลัดมีผักสดนะฮะมีหมูมีแบบอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนปฐมสโมสรนะครับ แล้วก็ มีร้านอาหารแล้วก็เป็นโซนอาหารนะครับ อยู่ด้านใน food patio นะครับ ก็จะแบบมีของกินเยอะแยะมากมายอยู่ด้านนี้นะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนไป ชมบรรยากาศแบบว่าโซนอาหารนะครับ เราจะไปนี่ เขาจะบอกว่า อุ้ย <laughs> อุ้ยเขาจะบอกว่ามีแบบว่าลานเรียกว่าลานปฐมนะครับ ลานปฐม นี้เลย โอ้นี่ บรรยากาศของเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ชั้นนะทุกคน มีชั้น G ชั้น G ก็จะเป็นแบบขายของทั่วไปนะฮะ แล้วก็จะมี เป็น food patio ตรงนี้นะครับปฐมสโมสรนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนเซ็นทรัลนะครับ พอชั้น 2 ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นขายของแบบเป็นพวกแบบ มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มือถือเป็นโซนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ชั้นสามมันจะเป็นชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ชั้น 2 ก็จะเป็นแบบโซนอาหารนั่นแหละครับ แล้วก็ชั้น 3 เลยเนี่ยจะเป็น โรงภาพยนตร์นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองมาเดินดูว่ามีอะไรบ้างนี่เลยอู้บรรยากาศแบบ พอมาเดินตรงลานนี่ก็สวยงามนี่เห็นไหมเขาจะมี น้อง <laughs> น้องอันนี้เป็นน้องหมูเหรอ น้องหมูเป็นตัวแทน <laughs> น้องหมูนะครับลานปฐมนะ มีบรรยากาศ ของ ผู้คนนะครับ นี่มีแบบว่า ร้านขายของแบบต่างๆเนาะ อยู่ตรงลานปฐมถ้าใครมาก็มาเดินตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับลานปฐมนะฮะ นี่ไง อ๋อมีอันนี้เป็นแบบว่ากระเป๋า เสื้อผ้าก็มีมา เสื้อผ้าก็มีมาขายนะโอ้ ดูข้างบนสวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราจะแบบเดินดูฝั่งด้านนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ว้าว นี่ไงเอ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นไม้นะ เป็นแบบไม้ไม้สวยๆเนาะ มีหมอนมีอะไรด้วย ลองเดินดูด้านนี้ดู นี่ตอนนี้คือเป็นช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับ อากาศก็จะเย็นอ๋อด้านนู้นเขามีแบบว่าเดินออกมาจากชั้นนู้นเนี่ยชั้น2แล้วก็เดินออกไปแบบเป็นสะพานตรงนู้นได้นะครับ เดินขึ้นไปบนห้างได้ นี่มีต้นมีแบบว่าเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้า มีกระเป๋า กลองเหรอ กระเป๋าแบบกระเป๋าถักนะครับน่ารักน่ารักนะเสื้อผ้าก็มีแบบเยอะแยะเลยทุกคน นี่เลยนะฮะ นี่อุ้ยแบบอันนี้เป็นว่างานคราฟต์น่ารักมากเลยเป็นว่าหินเป็นต่างหูมีผ้าด้วยนะครับ อันนี้แบบว่านี่บรรยากาศแบบ โอ้โหคนเยอะคนเยอะแยะเลย ช่วงกลางวันคน ไม่ <laughs> มีเลยช่วงพอช่วงเย็นโอ้โหคนแน่นมากเลยตอนนี้ เขาเรียกว่าลานปฐมนะครับก็จะมีแบบเป็นลานกิจกรรมเนี่ยมาเดินเล่นมาถ่ายรูปอะไรต่างๆตรงนี้บริเวณนี้ได้นะครับ มาดูด้านนี้สิมาดูด้านนี้ นี่เสื้อผ้านะฮะ งานจัดนักนะครับ เป็นแบบผ้าฝ้ายผ้าอะไรเงี้ยเนาะเสื้อหม้อห้อมอะไรก็มี ร้านน้ำนี่มีต้นแบบ ต้นไม้ด้วย ดูบรรยากาศนะครับอ๋อ ด้านนี้มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำน่ารักน่ารักเชียว นี่โอ้ตรงนี้สวยจังเขาเป็นแบบ feel แบบว่า มี บอลลูน อ๋อนี่คือลงมาจากชั้นบนแล้วก็มาเดินรอบตรงนั้นได้นะครับเดี๋ยวพามาดูแบบน้ำพุตรงนี้ นี่ ห้ามลงนะว่ายน้ำนะ ลึก 1.5 เมตรนะ 1.50 เมตร นู่นพระปฐมเจดีย์อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ถ้าใครจะไปก็คือเนี่ยไปเดินเล่นตรงบริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบบรรยากาศนะ ว้าวนี่เลย เฮ้ยมาเห็นตรงมุมนี้เลยนี่ พระปฐมเจดีย์ สวยงาม พุทธอาทิตย์กำลังจะตกดิน ลานปฐมนะครับ ขายของเยอะแยะมากมาย มาเดี๋ยวเดินต่อดีกว่าไปฝั่งด้านนี้ ด้านนี้เขาก็จะมีให้อาหารสัตว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้มีเล่นบาสได้ด้วยตรงนั้นมีโซนเล่นบาสนะครับโซนออกกำลังกาย นั่นเห็นไหม เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ นี่ก็คือเดินแบบ เดินเล่นได้แบบสบายๆเลยนะ พื้นที่กว้างขวางนะครับนี่มีโซนแบบว่าเล่นบาสนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าปฐมแอคทีฟนะครับ มีออกกำลังกายอยู่ด้านนี้ เนี่ยปฐมแอคทีฟ ก็คือออกมากันดูลานจอดรถเยอะมากด้านนี้ ไปดูแบบว่าน้อง น้องเป็ดน้องไก่ น้องนกโอ้โห นกเต็มกรงเลย โอ้ ไก่ ไก่กินพี่ น้องไก่น้องไก่ โอ้โหนกแบบเยอะแยะมากมาย นี่ สามารถให้อาหารนะน้องแพะน้องแกะน้องอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อยู่ด้านในนะ โอ้พระอาทิตย์แบบกำลังจะตกสวยมากเลยตรงเนี้ย <laughs> เฮ้ยน้องน่ารักมาก เฮ้ย ตรงนี้เป็นโซนน้องหมานะครับสามารถพาน้องหมามาวิ่งเล่นตรงนี้ได้นี่เห็นไหมเข้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็พาน้องหมาไปวิ่งเล่นนะแต่ว่าปฐมเพลย์กราวนะครับเปิด 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับระเบียบการใช้บริการก็คือผู้นำสุนัขมาแล้วก็ ต้องระมัดระวังการเปิดปิดประตูเพื่อไม่ให้สัตว์และสัตว์เลี้ยงออกจากสนามนะครับเพื่อความปลอดภัยก็คือจำกัดไม่เกิน8ตัวนะ งดนำน้ำ งดนำอาหารและเครื่องดื่มมาบริโภคภายในพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่นะฮะห้ามนำสัตว์ป่วยมานะแล้วก็ต้องดูแลสุนัขตลอดเวลาทำความสะอาดของเสียที่มาจากสุนัขด้วยนะฮะ นี่เลยนู่นอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยก็คือสามารถแบบเชื่อมต่อมาจากตัวห้างได้นะครับแล้วก็เดินลงมาด้านล่างได้โซนนี้จะเป็นโซน เรียกว่าปฐมเพลย์กราวนะครับสนามเด็กเล่นเปิด 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเหมือนกันเอาน้องเปียกไปแล้วน้องเล่นน้ำไปเลยทีเดียว นี่มีเด้งดึงเด้งดึง ให้เด็กเนาะถ้าคนโตเดี๋ยวมันจะขาด <laughs> นี่ <laughs> น้องเล่นไปแล้ว น้องก็คือเล่นน้ำไปแล้ว <laughs> เพลินแล้วนั่นด้านนู้นก็คือแบบว่า สามารถที่จะมาเล่นน้ำได้ ละลากเสือ <laughs> ให้น้องเปียกมาแล้ว <laughs> ไปเดินต่อนะครับเดี๋ยวพามาดูโอ้อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้กาแฟ เป็นเมล็ดกาแฟนะทุกคน สะพานคอนถมปฐมแอคทีฟ อ๋อนี่มีมานั่งแบบว่าชิลตรงนี้ได้นะมานั่งดูบรรยากาศต่างได้นะครับ จุดขายของของ เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ นี่มาดูตรงนี้อ๋อนี่มานั่งแบบว่านั่งชิลตรงนี้ได้ดูแบบว่าธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วแบบว่าใครชอบก็แบบมานั่งเล่นได้แต่ว่า มาช่วงเย็นนะ <laughs> กลางวันมานั่งไม่ได้นะตรงนี้นะคือแบบแดดร้อนจัด เนี่ยมีแบบว่าขายของแบบเยอะแยะมากมายนะมีเสื้อด้วยเห็นไหม เสื้อผ้านะฮะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวลองแบบเดินดูด้านไหน เสื้อ โอ้อันนี้เป็นแบบ อ๋อสินค้าน่ารักน่ารักนะ มีแบบว่าน้องแมวเนาะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ เสื้อผ้านะครับ บ้านบ้านสตูดิโอนะครับ ถ้าแบบว่าใครชอบก็ลองแวะมาชมได้ที่บ้านบ้านสตูดิโอ โอ้โหเขามีแบบของขายเยอะแยะเลยนะเนี่ย นี่อันนี้คือจะเป็นแบบจุด ที่มีจำหน่ายสินค้านะครับ ด้านนี้ก็ Sweet Art นะครับ ก็คือเป็นแบบว่าน้ำมะนาว กระเป๋า อ๋อ เป็นงานคราฟต์นะครับ ก็อย่างงานแบบกระเป๋าอะไรเงี้ยกระเป๋าถักอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยทุกคน ใครอยากได้ก็ลองมาเดินที่เซ็นทรัลได้นะครับ หมอนนะครับ ด้านนี้ก็มี ของน่ารักน่ารักเต็มเลยทุกคนเป็นโปสการ์ดนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นต่างหูเห็นนะ นี่ มาม่าสไตล์นะครับ มาดูมีเสื้อผ้าด้วย เป็นแบบ เสื้อผ้าเสื้อผ้า อู้อันนี้แบบว่า แจกันสวยมาก เป็นลายแบบว่าลายแบบไม่ซ้ำกันเนาะหนึ่งเดียวในโลกอย่างนี้ใช่ไหม กระเป๋าก็มีนะครับ ทางด้านนู้นก็มีแบบ ครีมมีอะไรเงี้ยเนาะ เยอะแยะเลย โอ้ยเขาแบบว่าทำอย่างนี้สวยเนาะ นี่เป็นแบบเซรามิกสวยๆแบบวาดรูป เป๊ะมากเลย เมล็ดกาแฟนะครับ อันนี้เป็นแบบว่างานคราฟต์นะเมล็ดกาแฟ ใครอยากได้ก็แวะมา นี่มีแบบว่า ได้แบบว่าเอาไปถักเลยนะ เป็นถักผ้าพันคออะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นวาดรูปอ่ะเดี๋ยวลองมาดู ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้เป็นงานคราฟต์สตูดิโอแบบ อ๋อ เป็นแบบว่าตุ้มหู แหวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย มีแหวนมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย นี่ ไปดูด้านนี้ ลองเดินดู ลองเดินดู เผื่อแบบว่ามีอะไรที่ มีคนสนใจก็จะได้แบบว่าลองมาช้อปปิ้งนะฮะ เพราะว่าของเยอะมากนะครับ นี่ อันนี้คือเราเดินมาหรือยัง อุ้ยมีขนมปังด้วยเหรอ อ๋อ ด้านนี้เป็นขนมปังนะฮะ ขนมปังกาแฟอะไรเงี้ยนะ มาดื่มได้ นี่แบบว่ามีน้ำมีอะไรเงี้ยนะอุ๊ย อันนี้เป็นต่างหูน่ารักน่ารักนะครับ ต่างหูเป็นแบบว่ากำไล นี่ เต็มเลยอ่ะทุกคน คือแบบ ของน่ารักน่ารัก คือแบบเป็นงานน่ารักน่ารักเต็มเลย อันนี้เป็นแบบเกี่ยวกับเงินแน่เลยนะ โอ้โห แหวนเงินอะไรเงี้ยเนาะ ต่างหูแหวน อุ้ยมีแหวนเงินแบบ น่ารักเลย เนี่ยต่างหูเต็มเลย มีกระเป๋าด้วยครับ หมดแล้วด้านนี้เป็นอะไรเป็นด้านนี้เป็นเทียนนี่เป็นเทียน อ๋อแบบมาซื้อเทียนมาช้อปปิ้งเทียนอะไรต่างๆ ได้กระเป๋า เนี่ยที่ใส่แก้วน้ำอุ้ยตรงนี้น่ารักมากเลย นี่100 บาทนะครับ ด้านนี้100 250แล้วแต่ว่าเป็นแบบไหน สวยมากบรรยากาศดีมากเลย เนี่ยถ้าใครบอกว่า มี plan มาอย่าลืมมาเดินตรงนี้นะก็คือตรงนี้ แนะนำมาช่วงเย็นๆนะมันจะแบบสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับถ้าใครมาก็คือมาแบบสักประมาณ6 โมงเย็นนะฮะตรงโซนนี้กำลังสวยเลยเนี่ยเห็นไหมมีสะพานมีอะไรให้เรามานั่งพักผ่อนได้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนแบบลานปฐมนะครับซึ่งปฐมก็จะมีปฐมนู่นปฐมนี่ <laughs> ลานปฐม นะมีกิจกรรมแบบอะไรต่างๆนานาหุ้ยนี่มีกิจกรรมเพ้นด้วย เพ้นแก้ว